ข่าวที่ต้องแจ้งให้ทราบกันก่อนก็คือเรื่องหนอนนิวกินี alien species นะคะ
อืม
ฟังแล้วดูน่ากลัวเนาะ
โหน่ากลัวมาก
พอเป็นเอเลี่ยนเขาไม่ทำอะไรคนนะคะ แต่ว่าจะมีผลต่อระบบนิเวศโดยเฉพาะในพื้นที่การเกษตรเพราะว่าเจ้าหนอนนี้จะไปกินไส้เดือนหอยทากทำให้สภาพดินเสื่อมโทรมมองในเชิงวิชาการก็คือสามารถทำลายระบบนิเวศได้เลยนะคะตัวเล็กๆแค่นี้ตัวดำๆเห็นเผินๆนึกว่าพยาธิ
เออ ครับ ครับ เออ ใช่ดูหอยทากด้วยเออเหมือนทากอะ
โอ้
ทากตามที่แบบเราเข้าป่ามาเกาะที่ตัวเราเนี่ยนะฮะ
ค่ะแต่ว่าไปพบเยอะแล้วที่จังหวัด ขอนแก่นนะคะ
โอ้
ในนามของกลุ่มคนกระนวนก็คือเป็นตัวแทนจากอำเภอกระนวนเขา ไปสำรวจหลายบ้านบอกว่าเจอกันเยอะหลังบ้านก็เห็นตามพื้นอ่างล้างจานตามก้อนหินตามก้อนปูนหักลักษณะลำตัวก็จะสีดำๆแบบนี้แหละค่ะมีลายสีเทาอยู่บนหลังด้วยพลิกมาพื้นท้องจะเป็นสีน้ำตาลนะคะยาวประมาณ
อืม
2-3 นิ้วเจอหลายสิบตัวค่อยๆเขี่ยออกมาทีละนิดทีละหน่อยวิธีกำจัดทำยังไงดีอย่าไปสับนะคะถ้าสับสับเป็นชิ้นเนี่ยมันงอกออกมาได้ใหม่นะคุณสวิทย์
มันขยายเลยเหรอถ้าสับสองท่อนปั๊บมันจะไปขยายเป็นสองตัว
โอ้ ใช่ นี่แหละเอเลี่ยนของจริง
ต้องทำด้วยการเอเลี่ยนของจริงเลยต้องเอาน้ำร้อนราดครับเอาน้ำร้อนเนี่ยราดไปเลยครับคุณผู้ชมครับหรือไม่ก็เอาเกลือเนี่ยบอกว่าเกลือ
อ๋อ ค่ะ บางคนก็บอกเกลือ
มาโรยมันก็จะตายไปเองเนี่ยมันจะไปกินพวกหอยทาก
นี่ทั้งที่หอยทากตัวใหญ่กว่ากินได้ยังไงมันคงแบบชอนชัยเข้าไปเนาะ
ไปกินไส้เดือน โอ้นี่โอ้โหตัวใหญ่เลยนะ
ค่ะ
นี่นะครับตอนนี้เนี่ยทางจังหวัดเองเขาทำหนังสือแจ้งเตือนไปยังผู้นำชุมชนในจังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเจอเนี่ยก็ให้ทำลายลักษณะแบบไหนอย่างไรนะหรือว่าแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับคำถามคือมันมาได้ยังไงหนอนนิวกินีชื่อต่างประเทศ
ค่ะ อืม
อินเตอร์ซะขนาดนี้ก็คาดการณ์กันครับคุณผู้ชมว่าคงจะติดมากับพวกพืชพวกดินที่นำเข้ามาจากชายแดนประเทศเพื่อนบ้านหรือไม่ก็มาตามเรือสินค้าขนส่งมาทางทวีปต่างๆเนี่ยทั่วโลกเนี่ยนะมันก็ติดหอสอยห้อยตามมาด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็กำลังกระจายไปในหลายที่แล้วด้วยแต่เรานำเสนอข่าวแบบนี้อย่าเพิ่งกังวลเดี๋ยวคนตกใจ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่อันตรายกับมนุษย์เรามากนะครับเพราะว่าจะไปทำลายระบบนิเวศวันก่อนเพิ่งเห็นข่าวเองว่าไปแพร่ระบาดอยู่แถวปทุมธานีวันนี้ไปโผล่ที่ขอนแก่นอีกแล้วแล้วที่ไม่เป็นข่าวแล้วครับคุณธัญมัย
ค่ะ ไม่รู้อยู่ที่บ้านใครบ้างนะคะดูกันดีๆเกลือหรือน้ำร้อนเนี่ยค่ะง่ายๆน่าจะช่วยกำจัดได้นะคะจริงๆนอกจากมาเป็นตัวตามรถตามผักเนี่ย
ครับ
แม้แต่ไข่มันติดมามันก็มาแพร่พันธุ์ที่นี่ได้
โอ้นะสองอย่างนะครับเอาเกลือโรยไม่ก็น้ำร้อนเนี่ยราดไปเลยนะครับ
ค่ะ